เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยัง ไอ้คิวเฮ็ดหยังนั่นน่ะ
ขุดดิน
ขุดดิน อันนี้รถดำไปไสนี่ รถดำไปไส แมคโครคือหงายเกเรมา
เออ รถดำไม่ ได้จะบอก ขอบอกจังใดให้มันเป็นบ้าน เออ เด้อย่าทุนขอดอกนะ ที่ฝั่งยังมุดเสร็จเลยนะ
สร้างอิหยัง
อย่าไปถู
สร้างหยัง
เห็นบ่ อ้ายบอกแล้ว อย่าไปถู ห้ามไปถูมันจะแตก
บักหลาต้องให้น้องยืนขึ้นแหม น้องนั่งน้องถอดบ่เป็นมันก็แตกคือเก่า
ยืนขึ้น ยืนขึ้น ยืนขึ้น
เออ บัดนี้เอาถมขาไปที่นี่
เดี๋ยว นี่ล่ะ เฮ้ย เบิ่งไอ้ถอดเอง ได้กระดุกกระดิกขา แม่บอกน้องนะ น้องกระดุกกระดิกขา อยากไปเลยเป็นบ่ได้ ยากระดุกกระดิกขา ไอ้เป็นบ่ได้หรอก
คอยถอดออก
เอา มันบ่ได้เป็นบ้านเด้
บ้าน
เฮ็ดไหม เฮ็ดไหม
บักหลาเอาขาบักหลาเลย น้อง เออ น้องเฮ็ดบ่เป็นดอก น้องบ่เข้าใจ
ผู้ใดก็ได้มาขุด
เหม็นตั้งเงาอีพิมพ์มาอยู่นี่
ฮะ
อย่าบ้านน้องพิม
อิหยัง
อย่าไอ้สร้างบ้านใหม่
อย่าบ้านใหม่น้องพิมพ์นะ
เสียงงัวฮ้องบอบออยู่
เราบ่ฟังให้แน่ ฟังบ่ได้
หืม
ก็ฟังให้แน่
ฟังอันใด
ฟังตีหลัง
บักหลากะทุบดีๆ ซั่นว่าลูก ค่อยๆ ถอดตีนออก ปั้นให้มันอยู่
มันมาอยู่เนี่ย บ่ได้
เรือน้องพิมพ์เฮ็ดบ้าน
ค่อยถอดเบิ่ง
มันอยู่หลังคามันต่อยกอแตกอะ
แม่ น้องพิมพ์ น้องพิมพ์หน่อย ไม่เสียงหยัง
เสียงไก่ขัน
แม่เสียงหนู
เห็นบ่มันแตก
แตกแล้วเนาะ เจ้าของอันนี้เนาะ เจ้าของยุกยิกยุกยิกตีนนะ
อ่ะ ได้บอกที่ไหนล่ะ
<laughs> บ่ได้ดอกอีคิวดินมันบ่ดี
ว่าเป็นหยัง
ไม่เห็นบ่
ได้วะ
แม่น้องพิมพ์ได้
มันจะขาดตรงนี้ด้วย
อืม
นี่แม่จะบอก เดี๋ยวมันจะขาดพี่มาขอนะ
เฮ็ดบ้าน
ไอ้ขอเนี่ยเดี๋ยวไอ้เฮ็ดบ้านไม่ให้ นี่ไม่ขุดดินมาให้ไอ้นะ
ก็เห็นหยังอ่ะ
ไอ้ขุดดินมาเลย เอาแม่น้องมาขโมยของหล่ะ พี่มาบอกไปเอาดินมาให้ไอ้
เอาซ้ำนั่นล่ะลูกคอยถอดออกมันก็ออกแล้วบักลาน่ะนะ
น้องมาขโมยอ่ะบ่ให้แล้ว บ่ให้ละ
น้องพิมพ์อย่าไปขโมยของอ้าย
อ้ายจะเฮ็ดบ้านหามาขโมยของอ้าย บ้านน้องอ่ะ บ่ให้เลย
เด็กน้อยขี้ขโมย เป็นเด็กน้อยขี้ขโมย น้องพีมอ่ะเป็นเด็กน้อยขี้ขโมย
บอกตำรวจเด้
เออแจ้งตำรวจอ้าวโทร191เร็วพี่เฟิร์น พี่ใบเฟิร์นโทร191เร็ว
มีของขโมย
มาแจ้งจับเด็กน้อยขี้ขโมย
ก็ต้องมาเห็นเนี่ย
มันมักย่องได้กลับ เออ
เห็นบ้านดอกพี่เฮ็ดบ้านไง
ใส่บ้านเป็นลักษณะใดเป็นยังไงนี่นะเขาเอิ้นว่าบ้าน
บ้านไง
โอ้ยบ้านใหญ่ เงึดหลาย บ้านใหญ่คัก
โอ้ บีม ขันอยากได้ก็ไปขุดเอาเอง
อีคิ้วไปขุดพุ่นไปอย่ามาขุดนี่ขุดนี่เป็นร่อง
กูใช่อ่ะ
ขุดพี่ตั้ง
ไปขุดอื่นก็ได้ เอาไปเลย
อ้ายรำคาญน้องแล้วอ้ายง่ายมอง นี่ขุดนี่ก็ได้ลูกนี่ ไปขุดหยังพูดมันมีขี้หิน ไม่เห็นบ่สกปรกอะนะมา เออนั่นละ อ้ายรำคาญน้องไปอยู่พุ่น ผู้น้องเรียนอยู่นี้
แน่แน่ แน่แน่
<laughs> เฮ็ดจังไดก็
แน่แน่ แน่แน่แน่
<laughs> เนี่ย
ไม่ต้องเอาหัวน้องพิงได้
<laughs>
เก่งแท้ๆเก่งไปหมด เอาขาเดียวดีกว่า
เอาบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เอาเฮ็ดไหมเฮ็ดไหมบ๊ายบายเฮ็ดสิ
บ๊ายบาย